สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำ ผัดไทยใต้นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ เหมือนคล้ายๆกับผัดไทยประตูผีนะคะ แต่อันนี้รสชาติจะเข้มข้นกว่าค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ลองไปดูกันค่ะเผื่อที่จะเอาไปทำทานกันดูบ้างนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะไปค่ะ ค่ะก็คือวัตถุดิบค่ะ จะมีกุ้งมีหมึก มีต้นหอม แล้วก็มีเส้นเล็ก แล้วก็มีเครื่องแกง มีมะขาม แล้วก็นี่คือกะทิค่ะใส่กะทิด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีหัวห้าหัว แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ไปปั่นดูนะคะ แต่พริกนะคะ เอาไปแช่น้ำให้รู้สึกว่าเขาไม่แข็งมากก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปปั่นนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปได้เลยค่ะ ไปค่ะ แรกเราจะใส่กะทิลงไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือกะทินะคะ กะทินี้เราใช้กะทิ ที่เป็นผงก็ได้นะคะแล้วเอามาละลาย นี่ค่ะกะทิเป็นผงค่ะ เอามาละลายกับน้ำร้อนนะคะ มันก็จะได้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ พริกแกงลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่ก็จะเป็น น้ำตาลมะพร้าวค่ะ มะพร้าวหอมนะคะ นี่ค่ะเราใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อนข้างจะเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราจะใส่ให้รสจัดค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณ3ช้อนค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนใส่เราก็จะใส่ น้ำมะขามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามนะคะนี่ค่ะ นี้เราก็ ทำให้เข้ากันแล้วนะคะ นี่เราก็จะใส่กุ้งกับหมึก เราใส่กุ้งกับหมึกแล้วอันสุดท้ายเราก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักนะคะ เราไม่ใส่ไข่นะคะ อันนี้ ค่ะ อันนี้เราใส่ผักลงเลยนะคะนี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้แล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ทั้งกุ้งทั้งหมึก ถ้าใครจะใส่หมูใส่ไก่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องทะเลค่ะ สมมติใครทานทะเลไม่ได้นะคะ นี่แห้งหมดแล้วนะคะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นผัดไทยทางใต้นะคะ ทำได้ง่ายๆสะดวกสบายทำทานเองที่บ้านได้เลยค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ